สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ว่านนางคุ้มนะคะ หรือว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ทรุดโทรมลงไป ต้นเอียงไม้ค้ำโอนก็เลยล้มนะคะ ต้นสูง ประมาณสักแปดสิบเซนนะคะ นี่ค่ะ ต้นก็จะเอียงโคนเง่าลอยหมดเลยนะคะ ก็จะมีใบ ที่สวยงามแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยว ต้องใส่กระถางบำรุงให้ดี เพราะว่ามีลูกค้าเข้ามาสอบถามอยู่เนืองๆนะคะ ก็ยังบอกว่ายังไม่ได้ปรับปรุงเลยรอสัก ระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็เลยมารีบทำก่อน วันนี้ไม่ได้ตัดหญ้านะคะ ฝนตกปรอยๆ รากเขาเยอะมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะใส่ ไว้ดังเดิมนะคะ คือเราแค่เปลี่ยนดิน แล้วก็เพิ่ม ปุ๋ยคอก นี่ค่ะ เราก็จะใส่ ใส่ให้มิดหัวเลยนะคะ ไม้ประเภทนี้อยู่ในร่มลำไร อย่าให้อยู่แดดจัดหรือว่าในร่มเกินไปนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยโต บางคนถามบ้านไร่วังพยอมว่า ทำไมต้นไม่โตใบเล็กจังเลยทำไมของบ้านไร่วังพยอมใบใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ก็ยังถือว่าไม่ใหญ่มากนะคะ เมื่อปีที่แล้วใหญ่มาก อันนี้ยังเป็นใบอ่อนอยู่นะคะ อันนี้เพิ่งจะมีสามใบนะคะ ปกติจะมีถึงห้าหกเจ็ดใบนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะต้องปักไม้ ปักไม้กัน ต้นโค่น นะคะ อันนี้เราก็จะเสียบไม้ลงไปแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้เชือกปอนะคะ ผูก ผูกกุมเขาไว้เฉยๆนะคะ กันลมโยกกันคลอนเท่านั้นเอง เพราะว่าใบเขาใหญ่ เวลาฝนตกลงมา เขาอาจจะ เอียงเอ็นได้นะคะ ถ้าเราผูกล็อกไว้แบบนี้ เราจะไม่ได้ผูกให้แน่นนะคะ ก็ยังขยับเขยื้อนได้นี่ค่ะ ก็จะทำให้เขาอยู่ ไม่ล้มนะคะ ว่านนางคุ้มเป็นว่านไม้เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีคนนิยมปลูกไว้ประดับหน้าบ้าน ทางเข้าบ้านนะคะ คืออย่างก็ประตูบ้าน ประตูบ้านนะคะ ไม่ใช่ประตูรั้ว ก็ตั้งไว้หน้าบ้านระหว่างสอง ฝากข้างหัวบันได หรือว่า บางบ้านก็จะไม่มีบันไดนะคะเป็นบ้านชั้นเดียว ก็จะเอาตั้งไว้ เวลาไม่มีคนอยู่ ก็เหมือนกับ มีคนมาเฝ้าบ้านให้นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคนโบราณเขาก็จะมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจต่างๆนานา ก็ทำให้จิตใจของคนสมัยก่อนกับคนสมัยนี้ติดจิตใจก็ต่างกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะผูกล็อกไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้ ปักไว้ด้วยกันโอนเอ็นเวลาลมพัดมาจะได้ไม่หักไม่โค่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเอียงเอียงสักหน่อยเนาะ หรือว่าที่ตั้งเอียงเอ่ย เมื่อสองสามปีก่อน ก็ จะขายดีมากๆนะคะสำหรับว่านนางคุ้ม ไม้แบบ สารพัดไม้นะคะเรียกว่าขายดีทุก ทุกชนิดเลยก็ว่าได้ ก็จะมี คนที่ขายต้นไม้เขามักจะผ่า จะผ่าหัวนะคะพวกไม้ว่านไม้ มงคลไม้ว่านต่างๆจะเป็นไม้ผ่าหัวแทบ แทบทุก ลายเลยนะคะก็มีของบ้านไร่วังพยอมนี้ ไม่ได้ผ่า เพราะว่า คุณตาเคยบอกว่าไม้มงคล อย่าผ่าหัวเป็นเด็ดขาด ไม่ว่าจะได้มากได้น้อยก็คือได้แค่ตรงนั้น อย่าได้ไปผ่าเพราะว่าถ้าผ่าหัวแล้ว ว่ายว่านมงคลนั้นก็จะขาดความ ความศักดิ์สิทธิ์นะคะอันนี้ก็พูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านก็คือว่า ขาดความศักดิ์สิทธิ์ไป เพราะว่า ได้ผ่าแยกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณคุณตาสอนมา บ้านไร่วังพยอมก็พูดไปนะคะ อันนี้จริงเท็จ เราพิสูจน์ไม่ได้อยู่แล้วนะคะก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะผูก ผูกขึ้นมาอีกหน่อย เพราะเราจะดัดให้เขาจะได้ก้านตรงนะคะ เพราะว่าเขาล้มเขาเอ็นเขาคว่ำในช่วงที่บ้านไร่วังพยอมไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ต้อง บูรณะปรับปรุง เป็นการด่วนก็งานในสวนหยุดก็มาทำงานในบ้าน หยุดงานในบ้านก็มาทำงานในสวนนะคะ อืม อันนี้ใบมีใบลายแปลกด้วย นี่ค่ะ มีจุด มีจุดคล้ายๆว่านนกคุ้มเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยก็มีหกกระถางนะคะ นี่ค่ะ <coughs> ก็ยังมีอยู่ที่ เพิงพัก อีกกระถางหนึ่งหรือสองกระถางจำไม่ได้แล้ว ส่วนอันนี้ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นซุ้มเรือน ที่สำหรับไว้ขายเวลาแขกไปใครมาตอนนี้ก็ต้นไม้ครึ้มทับหมดเลยนะคะ แล้วก็สแลนขาดเสาหักนะคะ ก็เลยเลิกเลยนะคะ ก็ใช้ใบไม้ใบไม้ก็ร่วงมาลงมาในนี้ก็จะทำให้ แออัด ความชื้นลงไม่ถึงก็จะทำให้เขาไม่ค่อยงามนะคะ นี่ค่ะ ใบก็ยังใหญ่อยู่นะคะ นี่คือว่านางคุ้มนะคะ หรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะคะ เป็นไม้มงคลคุ้มครองป้องกันภัยอันตราย ที่จะเข้ามาในบ้านเรือนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ